เราราชบุตรอัญเชิญ
ใช่ไหมอะค่ะ
เหมือนไหม
แล้วนี่เนี่ยไม่เหมือนตรงไหนอะ
ดูสิหันมาสิ
ให้เอาปากกามาวง
อุ้ย
โอ้โห
หมึกหมดก่อนซะมั้ง
อย่านะพี่อะค่ะ
ฮะ
ครับ
คิ้วนี่ คุ้นๆไหม
คุณค่ะถามจริงๆตั้งใจเขียนหรือวิ่งเฉียวสังกะสีมา
มัน นี่แต่งหน้าแบบเจ้าสาวเลยนะ
ไม่เหมือนเจ้าสาวเหมือนเจ้าที่มากกว่า
ไม่รู้เจ้าที่นี่ก็เจ้าทางแล้วล่ะ
อ้ายจุดก็มองดูเขาว่ามองจำแม่ค่ะ
เหมือนอยู่นะ
อีแป๊ะ
อยากจะรู้จริงๆเลยไปจัดการซิพี่ลูกชิ้น
แป๊ะมึงมานี่เลย
เออ
ยัง มานี่
ได้
ว้ายตายแล้ว เหนือคิ้วยังมีคิ้ว โถไม่คุณเลย อีแป๊ะถามจริงๆแล้วมึงต้องบอกกูมันให้ได้นะ
อะไรคะ
มึงไปเจอกับราชันที่ไหนแล้วมึงรักกันได้ยังไงมึงบอกมาสิ
ว้ายกูรู้จักกันมาตั้งแต่อยู่ปอเตรียมห้องกอแล้วค่ะ
ฮะ
ปอเตรียมห้องกอค่ะ
โอ้โหปอเตรียมห้องกอเลยเหรอ
คืออะไรอ่ะ
ใช่
ตอนเด็กไง
อ๋อ
เด็กมากเลย
โอ้แล้วยังไงยังไงเล่าสิ
นี่ กูให้ทาย
ว่า
กูหงายหรือกูคว่ำมืออยู่
ใครจะไปทายออกนะ
ทายสิ
ทายว่ามึงหงาย
หงายอยู่เหรอ ควายไม่ใช่ควาย
มันพูดอะไรอ่ะ ความหรือควายมึงด่ากูเหรออีแบท
ไม่ใช่
งูฉกกูตาย
ควายงู ไม่มีพิษค่ะ หน้ามึงน่ะมีพิษดูที่เนี่ยเป็นรอยเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
หลายกาดนี่อีแบท มึงเล่ามา
พี่ หน้าพี่เขาไม่กลืนแป้งเนาะคิดเอา อ่ะเล่าสิน้องแป๊ดเล่า
นี่ เล่ากัน
เล่ามา
เดี๋ยวเล่าเสร็จแล้วไปรับรางวัลด้วยนะ
รักกันตอนอยู่ปอเตรียมห้องกอใช่ไหม
อืม
พอดีว่าพี่ราชันน่ะเขาไม่มียางลบแล้วเขามายืมแป๊ดแล้วเราก็เกิดรักใคร่ชอบคอกันแล้วอยู่ๆวันนั้นน่ะวันที่แป๊ดเสียตัวเว้ย วันที่แวนวันที่
แหวน
มึงก็ชื่อแป๊ด
แป๊ดเสียตัวใช่ป่ะ แป๊ดเสียตัวใช่ป่ะพี่ราชันอุ้ยพี่ราชันอย่ามองดิแป๊ดเขินเว้ย
จ้ะ
เพราะ
เอาใจมาก
กูเริ่มไม่คุ้นแล้วล่ะ
นี่ก็วันนั้นน่ะเข้าค่ายธรรมะใช่ป่ะ
อุ้ยเข้าค่ายธรรมะ
ใช่เราเสียตัวกันตอนเข้าค่ายธรรมะเว้ย
โอ๊ย ตายแล้ว
พอดีว่าราชันกับแป๊ดออกอาบน้ำห้องเดียวกันใช่ไหม แล้วทีเนี้ยแป๊ดก็พี่ราชันน่ะเหลี่ยมเว้ยเหลี่ยมจัด แกล้งทำสบู่ตก
ว้าย
สบู่เหลวด้วย ให้แป๊ดลงไปโกยมา
โอ้ยโก
แล้วคิดดูกว่าแป๊ดเนี่ยจะใช้เวลาแป๊ดก็อยู่ท่านั้นนานมาก ทีนี้แป๊ดอยู่ข้างล่างพี่ราชันอยู่ข้างบนพี่ราชันก็เพลินเลย
น่าเกลียดจริงๆเลย
ยัง
ไอ้แป๊ด
อีแป๊ด
ทำไม
สบู่เหลวแล้วยังอยู่ไหม
อยู่
ขอกู
ไง
เฮ้ย พี่ลูกชิ้น
เอาไปไหนอ่ะ
กูจะไปใช้กันตะป๊อก
ไม่เอายังไงก็ไม่ให้แต่ง
ไม่ได้หรอกพระยาค่ะองค์ราชบุตรถ้างั้นมีวิธีเดียว มีแค่ทางเดียวเท่านั้นถ้าองค์ราชบุตรไม่อยากให้กระหม่อมฉันแต่งงาน
ก็บอกมาสิ
ถ้าองค์ราชบุตรทำได้เนี่ยงานแต่งจะยุติทันทีเลย
บอกมาเลยต้องการให้ทำอะไรนะทำได้หมดทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวคือต้องห้ามแต่งงาน
ได้สิพะยะค่ะ โอ้จะทำให้
มันเกิดอะไรคันนะ มันเกิดอะไร
นี่ล้อเลียนเขาระวังพรุ่งนี้มึงเป็นมั่งหรอกจะดู
เออน้องแป๊ด
ฮะ
ชัดนะองค์ราชบุตรอัญเชิญน่าจะเป็นผู้หญิง องค์ราชบุตรอัญเชิญน่าจะเป็นผู้หญิง
องค์ราชบุตร
ถ้าอย่างนั้น
จริงเหรอ
เอ้ยอย่าล้อเลียนนะ
ถ้าอย่างนั้น อย่าไปล้อเลียน ถ้าอย่างนั้นองค์ราชบุตรอาจจะจำไม่ได้
เราอะตัวดีเลย
องค์ราชบุตร ต้อง ตัดหัวนางสาวแป๊ดให้กระหม่อมฉันไหมอะค่ะ
ได้
ตัดเลย
เดี๋ยวเจอกัน
ตัดหัวอีแป๊ด
แบงค์ตังลูก
อีแป๊ด
จับ
เข้ามา
โอ้โห ยั่วซะด้วย ตายซะเถอะอีแป๊ด เอ้าฆ่ามัน เอาแล้วครับ โอ้โห ยั่วโมโหเหลือเกิน ไอ้ฆ่าตาย ฆ่าเลยไหมฆ่า